มาแสดงความยินดีกับนักมวยชาวสารคามด้วยนะครับเพชรสายป่าน ศิษย์
พนันเทียงค่ะ
พนัญเชิงนะ
ค่ะ
โอ้วันนี้หนูสู้ยิบตาเลย
ค่ะ
ฮะนี่ฮะเดี๋ยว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 ขอโทษนะฮะนี่คือเข็มเข็มขัดแชมป์ WBC มวยไทยรุ่นไหนนะ
รุ่นร้อยห้าปอนด์
นะครับขอถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวมหาสารคามนะครับน้องเพชรสายป่านวันนี้เราไปชนะเพื่อนยังไงเนี่ยเอา
ต่อยท้องกับเข่าค่ะ
ต่อยท้องกับเข่า
ค่ะ
จนเขาทรุดได้ได้นับหนึ่งแล้วก็เข้าไปลุยอีกทีหนึ่งกรรมการจับเลยยกไหนหนู
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยกสี่ค่ะ
ตอนแรกๆตกใจไหม กลัวไหมตอนแรกอ่ะเพราะหนูก็ตัวเล็กกว่าเขาอ่ะ
แต่ตอนแรกก็มีความตกใจแล้วก็เครียดค่ะเพราะว่า
เพราะอะไร
หนูก็ตัวเล็กกว่าเขาจริงๆค่ะก็
อ๋อ
ดูจากรูปร่างเขาก็ดูแข็งแรงค่ะ
เออ
ค่ะก็มีความเครียดค่ะ
เครียดตอนตอนนี้หายเครียดหรือยัง
หายเครียดแล้วค่ะ
หายเครียดแล้ว
ทำใจมาก
นะครับ โอ้เคยได้เข็มขัดแชมป์กี่เส้นหรือว่าเพิ่งได้เป็น เส้นแรกในชีวิต
หนูเพิ่งหนูเพิ่งเคยชิงครั้งแรกค่ะ
เคยชิงครั้งแรกแล้วก็ได้เลยเลยหนู
ใช่ค่ะ
พี่เข็มขัดแชมป์ WBC มวยไทยมันไม่ธรรมดาเลยนะ
ค่ะ
นี่คือระดับโลกเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะ เพชรสายป่านโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหหนูเอ้ย หนูอายุเท่าไหร่ละ
หนูวันนี้หนูอายุสิบเจ็ดพอดีค่ะ
วันนี้วันเกิดหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยวันนี้ happy birthday หนูนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นของขวัญชิ้น ชิ้นสำคัญชิ้นโบแดงของหนูเลยนะแล้วก็เป็นความภูมิใจของชาวมหาสารคามด้วยหนูอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องแฟนมวยชาวมหาสารคามเอาบอกอีสานบ้านเฮาหนูบอกไปโลดเอา
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
เออ
มากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่จริงหนูเครียดมากๆเราที่นี่หนูได้กำลังใจจากทางบ้าน
อ่า
จากขอบเวทีค่ะ เขาพองเชียร์หนูมีแฮงบักคักเลยค่ะ
เออ โอ้
หนูต้องขอบคุณที่จริงมัน กองเชียร์ค่ะที่ให้หนูมีจุดจุดนี้ค่ะ
เออ เออ
ค่ะ เป็นกองเชียร์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ของเชื่อจังมาจากหม่องไหนเนี่ยเนาะ
งั้นค่ะ
โอ้ขอบคุณทาง WBC หน่อยเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผมเอาติดตามไว้เลยครับเพชรสายป่านจิต
พนันเชิงค่ะ
พนัญเชิงครับผม